รถคันนี้เป็น Ford Everest Sport แดช นะครับ ราคารถคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทสำหรับสีขาวนะครับ ถ้าสีอื่นเนี่ย หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาท Everest Sport แดช เนี่ยต้องบอกว่ามาพร้อมกับระบบควบคุมการขับขี่อัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go Lane Keeping รักษารถให้อยู่ในช่องจราจร เบรกอัตโนมัติทั้งเกียร์เดินหน้าและถอยหลัง แล้วก็จะมี Blind Spot Monitoring มีกล้องรอบคัน สามร้อยสิบ องศา ไฟสว่างข้างตัวรถคุณนะ มีให้ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ ในรุ่นนี้บอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยอ่าแล้วก็คันนี้น่ะที่พิเศษมากกว่านั้นคือ การขับขี่ที่ได้feeling ของการขับขี่ที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ทางขรุขระพวกนี้โช้คตัวนี้บอกว่าเอาอยู่แน่นอนครับลูกค้า สวัสดีครับ คุณอยู่กับแบตที่ช่อง battford ครับ คลิปนี้แบตจะพาชม Ford Next Gen Everest รุ่นนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ พร้อมกับการแต่งที่เป็นแบบว่าแต่งรุ่นยอดนิยมเลยสุลต่าน ชุดนี้ก็คือโหลดเตี้ยลงมาอีก สอง นิ้วนะครับ ราคารถก่อน รถคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับชุด Sport แดช อีก ห้าหมื่นแปดพัน บาท ก็คืออุปกรณ์ safety ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control เบรกอัตโนมัติพวกนี้ที่มาจากโรงงาน กล้อง สามร้อยหกสิบ ที่มาจากโรงงาน แล้วก็สีขาวมุกเพิ่มอีก หมื่นสองพัน บาท สรุปคันนี้ยังไม่รวมชุดแต่งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท แต่ถ้าเป็นสีอื่นก็ลดไป หมื่นสองพัน แต่ชุดแต่งชุดนี้เนี่ยมันจะมาไล่เรียงว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยครับคุณลูกค้า ก็คือกระจังหน้า Ford Ford ขนาดใหญ่พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีขาว เพื่อที่จะให้รับเข้ากับไฟหน้ารถนั่นเอง ไฟตรงนี้สามารถเลือกได้จะเอาขาวจะเอาเหลืองได้เช่นกัน อักษร Everest ตรงนี้ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดฮะ อาจจะมาในแนวสไตล์ของดำดุแบบนี้ กล้องด้านหน้ายังอยู่เช่นเดิมพร้อมกับที่ฉีดน้ำล้างกล้องอัตโนมัตินะครับ ด้านหน้าของเราผ่านไปเรามาดูไฮไลท์ที่ด้านข้างกันบ้าง ล้อให้เป็นอ่าลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนจากล้อเดิมยางเดิมเนี่ยเป็นของ Toyota Open Country อาร์ ที ยาง Road and Terrain รุ่นยอดนิยมใน Ford Everest นั่นเอง ขนาดจะเป็น สองห้าห้าห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ พร้อมกับ Mac Custom Mac จากร้านเอเป็นซีอ่า Vampire Series นะฮะตัวนี้ขาดนิดนึง ลูกค้าบอกว่าขอติดไว้ก่อนรีบใช้รถ อ่าก็คือจานเบรกจริงๆตัวนี้ต้องติดเป็น Brembo หก pot ด้วยนะครับ เป็น Brembo Cayenne หก pot ด้วยนะ ส่วนโช้คอัพด้านหน้าอ่าปีกนกชุดต่างๆนะก็คือเป็นของ Profender นะครับ เป็น Piggyback ด้วยฮะ ตัวนี้ปรับได้ แปด ระดับอ่าส่วนคิ้วล้อลูกค้าจะบอกว่ามันแปลกจากรุ่นเดิม เพราะว่าของเดิมเนี่ยถ้าไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มคิ้วล้อตรงนี้จะเป็นสีขาว สีเดียวกับตัวรถ แต่อันนี้รับเพิ่มก็เป็นสีดำให้ดุดันมากยิ่งขึ้น ให้เข้ากับชุดรับหลังคานะครับอ่าหูกระจกมองข้าง ที่มือเปิดเนี่ยรุ่นสปอร์ตเป็นสีดำมาอยู่แล้วนะครับ เรา wrap หลังคาเพิ่มติดคิ้วกันสาดเพิ่มติดฟิล์ม ฟิล์มตัวนี้ หกสิบ รอบคันให้เป็นฟิล์มเซรามิกของไฮคูฮะตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นของไฮคูส่วนด้านหลังครับ ก็คือล้อแม็ก ยี่สิบ เช่นกัน แต่ว่าโช้คอัพเนี่ยเป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ตรงรุ่นเป็น Profender ปรับ แปด ระดับเช่นกัน ตัวนี้จะเน้นที่ความนุ่มหนึบ ขับเข้าโค้งที่ความเร็วสูงเนี่ยบอกว่าเอาอยู่แน่นอนขับใส่ได้เลยเป็นร้อยได้เลยนะตัวนี้เวลาคนนั่งหลังจะไม่บ่นเรื่องเวียนหัวละ เรื่องการโคลงเคงตัดไปทิ้งไปได้เลย ขับดีมากๆ อันนี้มันขับเองกับมือแล้ว แล้วด้านหลังของเรานะครับ เริ่มจากด้านบนเลยก็คือมีสปอยเลอร์เพิ่มเข้ามาเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับรถมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีอ่าที่คาดไฟตรงนี้ฮะ ไฟตรงนี้จะมีไฟเบรกไฟถอยด้วย ถ้าไฟเบรกเขาจะเป็นสีแดงไฟถอยเป็นสีขาว แต่ถ้าขับปกติจะไม่ขึ้นไฟ ไม่แสบตาไม่แยงตาคนที่ขับตามท้ายแน่นอนนะส่วนไฟ แอล อี ดี Signature ตรงนี้ของ Everest มีอยู่แล้ว พร้อมกับระบบที่เป็นอ่า เตะเปิดท้ายนะครับ เราเตะเปิดได้เลย ฝาท้ายของ Everest เป็นแบบไฟฟ้า สามารถที่จะเปิดที่คอพวงมาลัย เปิดที่รีโมท เปิดที่ปุ่มตรงนี้ หรือว่าจะเป็นเปิดแบบ hands-free แต่เปิดก็ได้ แล้วก็อุปกรณ์ชุดโช้คต่างๆแบบคืนให้ครบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยว insert ให้ดูโลโก้ต่างๆ ว่าตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นตรงรุ่นจริงๆนะเรามาต่อที่ภายในห้องโดยสารกันเลยนะครับ เปิดประตูเข้ามาในตอนกลางคืนนี้จะโดดเด่นมากๆเลยแหละ เพราะว่ารถ Everest Sport ปกติแล้วเขาจะไม่มี Ambient Light นะ จะมีในรุ่นท็อปเท่านั้น แต่อันนี้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปเป็นไฟ Ambient Light สีเนี่ยจะบอกว่าควบคุมจากโทรศัพท์ได้ด้วย เด่นกว่าตัวท็อปอีกครับ เพราะว่าสามารถที่จะเปิดปิดระบบ Ambient Light ได้นะกล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับผม ตรงนี้สวิตช์เปิดปิดอยู่ที่จอโทรศัพท์อ่าไฟก็จะขึ้นที่ไฟส่องเท้า ไฟคอนโซล แผงประตูด้านข้าง แล้วก็สามารถที่จะเลือกสีได้นะครับ วันนี้มากดเลือกสี สามารถที่จะเปลี่ยนตามจังหวะดนตรีได้ เรา custom สีเพิ่มตามจังหวะดนตรีได้ มันจะสลับตามเพลงที่เราเลือกตามแนวเพลงได้เลย jump แจ๊สแฟลชไฟสลับกับพริบต่างๆเนี่ยทำได้หมดนะเปิดปิดถ้าไม่ชอบคือปิดได้เลย จากโทรศัพท์มือถือนะครับ เอาละถ้าลูกค้าอยากได้คันนี้แต่งแบบนี้เลยเนี่ยจะต้องทำยังไงให้คุณแบบจัดทรงให้หน่อย จัดให้ครับ ราคาเนี่ยแสนกว่ากว่าสำหรับจัดทรงแบบนี้ชุด Profender พร้อมล้อแบบนี้เลยนะครับอ่ะถูกมากๆนี่แหละครับท่านใดที่สนใจรถแต่งหล่อๆแบบนี้ ออกจากศูนย์นะครับ แล้วก็แจ้งประกันอุปกรณ์ตกแต่งให้ครบถ้วนแบบนี้เลยเนี่ยติดต่อไปได้เลย ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ แปด ห้า สาม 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 แต่งครบจบที่นี่ที่เดียว ให้เราเป็นความสบายใจของลูกค้านั่งรอรับรถสวยๆอยู่ที่บ้านได้เลยล่ะครับสำหรับคลิปนี้บัตรขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ